สวัสดีค่ะ วันนี้ Acute Realty Partner จะพามาชมห้องโครงการบ้านแสนสราญนะคะ คอนโดติดทะเลใจกลางเมืองหัวหินค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่หันทะเลหน้าตรงเลยนะคะ เป็นห้องขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสอง ตารางเมตรค่ะ วิวจากระเบียงนอกจากจะเป็นทะเลหน้าตรงแล้วนะคะ ก็จะได้วิวสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวสวนสวยแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของระเบียงก็กว้างขวางใช้งานได้จริงค่ะ ห้องนี้นะคะ ครัวของเขาเนี่ยได้ออกแบบพิเศษค่ะ ก็คือมีการติดตั้งประตูสไลด์ไว้นะคะ สามารถที่จะเปิดปิดได้เป็นครัวปิดได้ค่ะ อุปกรณ์ครบครันตามนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นห้องนอนห้องมาสเตอร์นะคะ ห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ขนาดกว้างขวางมาก แล้วก็วิวเป็นวิวสระว่ายน้ำวิวทะเลเช่นกันนะคะ ตัวห้องน้ำจะมีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ และห้องนอนที่สองค่ะ มีขนาดกว้างขวางเช่นกัน แล้วก็ได้วิวสระว่ายน้ำ วิวทะเล วิวสวนแบบนี้เช่นกันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ซึ่งจะใช้ร่วมกับแขกนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ หากท่านใดสนใจชมห้องจริงนะคะ สามารถติดต่อ Acute Realty Partner ได้เลยค่ะ